กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้วันนี้มาสรุปเรื่องราวของเสี่ยหนูกันเพื่อนอนุทินชาญวีรกุลว่าที่นายกคนที่ 32 ของไทย หลังจากเขาได้รับความไว้วางใจจากสสในสภากันเพื่อนโหวตให้เขาเป็นนายกคนที่ 32 ด้วยคะแนนเสียง 311 คะแนนกันเพื่อนท่วมท้นกันเลยทีเดียวสำหรับเสี่ยหนูกันเพื่อน คนคนนี้ไม่ธรรมดากันเพื่อนถือว่าเป็นฮีโร่กันเพื่อนขี่ม้าขาวดูดม้าส้มมือถือฟอยล์ปากคาบหลอดให้ไม่ใช่นะตรงนี้เองเขาอาจจะเป็นวีรบุรุษกันเพื่อนพาประเทศไทยผ่าวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตสงครามกันเพื่อนผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำได้หรือไม่เนื่องจากว่าเงื่อนไขในการเป็นนายกตรงนี้มีแค่4 เดือนแว่วๆมาว่าเขาจะนำโครงการกันเพื่อนคนละครึ่งของยุคลุงตู่มาใช้อีกหนึ่งรอบแจกให้กระหน่ำแจกให้หนำใจกันเพื่อนเสี่ยหนูมีการออกแถลงกับสื่อกันเพื่อนบอกว่าเขาจะนำรอยยิ้มกลับมาที่เมืองไทยกลับมาให้คนไทยอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนเคลิบเคลิ้มกันเลยทีเดียวยิ้มแฉ่งกันเพื่อนจากฤทธิ์ของกัญชานโยบายของเขาไม่ใช่นะพูดเล่นกันเพื่อนตรงนี้เองเสี่ยหนูบอกว่าเวลามันน้อยกันเพื่อนแต่เขาจะพยายามสร้างรอยยิ้มให้กับคนไทยในฐานะของนายกคนที่ 32 ของไทยกันเพื่อนคลิปนี้ผมก็เลยจะมาสรุปประวัติของเสี่ยหนูให้เพื่อนฟังกันเพื่อนก่อนที่จะมาเป็นนายกตรงนี้เขามีเส้นทางมายังไงไปยังไงผลงานของเขามีอะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบมาฟังเรื่องราวประวัติของเสี่ยหนูกันเลยครับผมสำหรับเสี่ยหนูเขามีชื่อจริงๆว่านายอนุทินชาญวีรกุลกันเพื่อนอายุ 59 ปีณปัจจุบันนี้เขาเป็นลูกชายคนโตของชวรัตน์ชาญวีรกุลกันเพื่อนคนคนนี้เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกันเพื่อนแถมเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทชิโนไทยกันเพื่อนรับเหมาก่อสร้างโครงการใหญ่ๆของประเทศไทยทำถนนหนทางตรงนี้บริษัทชิโนไทยเขาทำด้านการศึกษาตัวของเสี่ยหนูก็จบปริญญา2ใบกันเพื่อน1ก็คือใบกระท่อม2ก็คือใบกัญชาไม่ใช่นะหยอกหยอกอัมเสี่ยหนูเล่นเฉยๆกันเพื่อน1ก็คือปริญญาตรีด้านสาขาวิศวกรรมศาสตร์กันเพื่อนจากอเมริกา2ก็คือปริญญาโทกันเพื่อนด้านบัญชีและพาณิชย์จากธรรมศาสตร์กันเพื่อนนี่คือความรู้นี่คือความสามารถของเสี่ยหนูที่เขาจบมาส่วนความสามารถพิเศษของเสี่ยหนูนั่นก็คือการเล่นดนตรีกันเพื่อนเขาชอบเป่าแซกโซโฟนเขาชอบเล่นเปียโนนอกจากนี้เขายังชอบส่องนมให้ไม่ใช่นะส่องพระกันเพื่อนตัวของเสี่ยหนูเขามีพระดีๆกันเพื่อนใครเห็นก็ว่าแท้แท้ตาเปล่ากันเลยทีเดียวตรงนี้เองไม่มีเก๊สักองค์กันเพื่อนเก๊แกขายให้คนอื่นหมดแล้วให้ไม่ใช่นะอำไปเรื่อยกันเพื่อนตัวของเสี่ยหนูกันเพื่อนก่อนหน้านั้นแกทำงานช่วยพ่อของแกกันเพื่อนอยู่ที่บริษัทจนกระทั่งปีพ.ศ. 2539 กันเพื่อนตัวของเสี่ยหนูได้รับการผลักดันจากพ่อของเขาให้เข้าสู่แวดวงการเมืองตอนแรกเองเขาไปอยู่พรรคไทยรักไทยกันเพื่อนของทักษิณชินวัตรตรงนี้เองเขาเคยเป็นลูกน้องเก่าของลุงแมวกันเพื่อนตอนนั้นเองตัวของเสี่ยหนูกันเพื่อนแกยังไม่มีชื่อเสียงแกก็ไปอาศัยบารมีของลุงแมวในสมัยที่ลุงแมวเป็นนายกกันเพื่อนตรงนี้เองถือว่าเป็นความซื่อสัตย์ของเสี่ยหนูที่มีต่อลุงแมวตัวของลุงแมวก็เลยให้ตำแหน่งกันเพื่อนในสมัยแรกเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขในสมัยที่2เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการพาณิชย์กันเพื่อนตรงนี้เองตัวของลุงแมวเป็นนายก2สมัย ตัวของอนุทินเองก็ได้รับตำแหน่งนี้มากันเพื่อนเสี่ยหนูก็อยู่กับลุงแมวมาโดยตลอดเป็นลูกหม้อของลุงแมวกันเพื่อนเรียกว่าเป็นลูกน้องก็ว่าได้กันเพื่อนจังหวะนี้เองวันดีคืนดีกันเพื่อนปรากฏว่ามีการรัฐประหารกันเพื่อนรัฐบาลของลุงแมวตัวของลุงแมวแกก็เลยหมดอำนาจกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของเสี่ยหนูกันเพื่อนแกเป็นคณะกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทยกันเพื่อนแกก็เลยถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง5 ปีกันเพื่อนตัวของเสี่ยหนูเองถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองส่วนตัวของลุงแมวเองตรงนี้เองบินหนีไกลกันเพื่อนหนีไปประเทศจีนในปีพ.ศ. 2551 กันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของลุงแมวกันเพื่อนแกมีคนสนิทอยู่คนหนึ่งชื่อว่าเนวินกันเพื่อนเพื่อนเนวินตรงนี้อยู่บุรีรัมย์หลายคนรู้จักเขาตอนนั้นเองเป็นลูกหม้อของลุงแมวเป็นลูกน้องของลุงแมวกันเพื่อนจังหวะที่ลุงแมวอยู่ที่ประเทศจีนได้มีการยกหูโทรศัพท์กริ้งกลางมาหาเนวินกันเพื่อนบอกเนวินเอ้ยทางเมืองไทยเป็นยังไงตัวของเนวินก็ตอบกลับไปกันเพื่อนบอกว่ามันจบแล้วครับนายเป็นวลีเด็ดของเนวินจนถึงทุกวันนี้กันเพื่อนเนวินบอกว่าเจ้าบ่ต้องกลับมาตรงนี้เขาจับเจ้าแน่นอนเนื่องจากว่าเจ้ามีคดีเยอะแยะมากมายกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของลุงแมวกันเพื่อนแกก็เลยซัดเสพเนจรอยู่ต่างประเทศกันเพื่อนบินไปแถวดูไบไปเก็บอินทผลัมให้ไม่ใช่นะตรงนี้เองแกไปซื้อคฤหาสน์ใหญ่ทำธุรกิจอยู่ต่างประเทศกันเพื่อนหลังจากลุงแมวหมดอำนาจปรากฏว่าเนวินกันเพื่อนรวมถึงพ่อของเสี่ยหนูได้ตัดสินใจตั้งพรรคภูมิใจไทยกันเพื่อนในปีพ.ศ. 2551 กันเพื่อนปีเดียวกับลุงแมวหนีไปกันเพื่อนหลังจากนั้นก็ดึงเสี่ยหนูกันเพื่อนมาอยู่ที่พรรคภูมิใจไทยจนกระทั่งในปีพ.ศ. 2554 กันเพื่อนตรงนี้เองมีการเลือกตั้งอีกหนึ่งรอบในจังหวะนี้เองพรรคไทยรักไทยเก่ากันเพื่อนมีการตั้งพรรคใหม่ชื่อว่าพรรคเพื่อไทยกันเพื่อนโดยมีแกนนำของพรรคนั่นก็คือคุณยิ่งรักษณ์ชินวัตรกันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีการเลือกตั้งปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยกันเพื่อนนำโดยคุณยิ่งรักษณ์ตรงนี้ชนะขาดกันเพื่อนก็เลยมีการฟอร์มรัฐบาลขึ้นมากันเพื่อนตัวของคุณยิ่งรักษณ์ก็เลยเป็นนายกหญิงคนแรกของไทยตรงนี้เองอยู่กันแบบยาวๆคิดแบบนั้นกันเพื่อนตัวของเนวินและพ่อของเสี่ยหนูเห็นว่าลุงแมวกลับมามีอำนาจอีกหนึ่งรอบเขาก็เลยล้างมือจากการเมืองกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็หายหน้าหายตาตัวของเนวินแกก็กลับไปเลี้ยงช้างอยู่ที่บุรีรัมย์ส่วนพ่อของเสี่ยหนูก็กลับไปบริหารบริษัทชิโนไทยกันเพื่อนจังหวะนี้เกิดการขัดแย้งกันระหว่างแดงกับเหลืองกันเพื่อนเหลืองนำโดยกปปส.ส่วนแดงนำโดยนปช.กันเพื่อนเกิดการประท้วงเกิดการประทะกันกันเพื่อนมีผู้คนมากมายบาดเจ็บมีผู้คนมากมายล้มตายกันเพื่อนเนื่องจากว่าเหลืองไม่ยอมรับตัวของนายกยิ่งรักษณ์กันเพื่อนตรงนี้เองมองว่ามาจากตระกูลทักษิณเหลืองก็เลยออกมาประท้วงเป็นการใหญ่กันเพื่อนหมอพยาบาลก็ออกมาประท้วงดาราก็ออกมาเป่านกหวีดกันเพื่อนปีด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 เป็นลักษณะนั้นไปหลังจากเกิดเหตุการณ์อีลุงตุงนางทางการเมืองปรากฏว่าในปีพ.ศ. 2557 กันเพื่อนมีวีรบุรุษขี่ม้าขาวดูดม้าส้มมาแล้วอีกหนึ่งคนกันเพื่อนนั่นก็คือลุงตู่กันเพื่อนพลเอกประยุทธ์จันทร์อังคารพูดให้ไม่ใช่นะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากันเพื่อนตัดสินใจทำรัฐประหารอีกหนึ่งรอบหนึ่งครากันเพื่อนยึดอำนาจนายกปูกันเลยทีเดียวกันเพื่อนหลังจากนั้นก็ยัดข้อหาให้กับนายกปูแบบอวมอรไทยกันเพื่อน นายกปูบอกว่าอีชิบหายโดนอีกแล้วกันเพื่อน ตรงนี้เองนายกปูก็เลยตัดสินใจบินหนีคดีไปอยู่กับทักษิณกันเพื่อนตัวของทักษิณหรือว่าลุงแมวแกหนีคดีไปตั้งแต่ปี 51 แกยังไม่เคยกลับมาแกไปอยู่ดูไบกันเพื่อนนายกปูก็เลยอาศัยจังหวะนี้หนีคดีไปอยู่กับพี่ชายมันซะเลยกันเพื่อนจังหวะนี้ตัวของลุงตู่แกก็บริหารประเทศมาเรื่อยๆกันเพื่อนในฐานะของนายกรัฐมนตรีโดยมีคณะทำงานนั่นก็คือคสช.ที่แกแต่งตั้งมากับมือกันเพื่อนจนกระทั่งปีพ.ศ. 2562 กันเพื่อนตัวของลุงตู่ก็เปิดโอกาสให้นักการเมืองมาเล่นบทบาทของสสอีกหนึ่งครั้งโดยมีการจัดการเลือกตั้งขึ้นมากันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของลุงตู่กันเพื่อนแกไม่ได้ทิ้งอำนาจหรือว่าหายวับไปกับตากันเพื่อนแกดันไปตั้งพรรคการเมืองกันเพื่อนชื่อว่าพรรคประชารัฐกันเพื่อนนำโดยลุงตู่และลุงป้อมเป็นพี่น้องกันกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นสีปึกกันมีการจัดตั้งพรรคการเมืองเพื่อมาเลือกตั้งแข่งกับพรรคการเมืองอื่นๆกันเพื่อนในจังหวะนี้เองก็มีพรรคการเมืองใหม่เกิดขึ้นอีกหนึ่งพรรคกันเพื่อนนั่นก็คือพรรคอนาคตใหม่กันเพื่อนนำโดยคุณทานแล้วนอนให้ไม่ใช่นะธนาธรกันเพื่อนจังหวะนี้ก็มีการเลือกตั้งกันเพื่อนปรากฏว่าหลังจากเลือกตั้งตัวของลุงตู่แกได้เป็นนายกอีกหนึ่งสมัยกันเพื่อนก่อนหน้านั้นเป็นนายกจากการรัฐประหารตอนหลังมาเป็นนายกจากการเลือกตั้งกันเพื่อนตัวของอนุทินกันเพื่อนหรือว่าเสี่ยหนูของเราแกก็เลยสับขาหลอกกันเพื่อนชึบชับชึบชับมาอยู่กับลุงตู่กันเพื่อนตัวของลุงตู่เห็นว่าตัวของอนุทินกันเพื่อนมาอยู่ด้วยมีสสประมาณ50กว่าคนในจังหวะนี้เขาก็เลยให้ของสมน้ำหน้าคุณให้ไม่ใช่นะให้ของสมนาคุณกันเพื่อนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกันเลยทีเดียวตัวของอนุทินก็เลยได้ฉายาว่าหมอหนูไปในจังหวะนี้กันเพื่อนทีนี้ก่อนการเลือกตั้งกันเพื่อนตัวของอนุทินเขาไปพูดกับประชาชนว่าเขาจะผลักดันกัญชากันเพื่อนให้เป็นกัญชาเสรีผลักดันใบกระท่อมกันเพื่อนตรงนี้อยากเคี้ยวก็เคี้ยวอยากต้มก็ต้มกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปปรากฏว่าตัวของเสี่ยหนูกันเพื่อนในสมัยที่เขาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในสมัยรัฐบาลลุงตู่ตรงนี้เขาทำได้สำเร็จกันเพื่อนในปีพ.ศ. 2564 กันเพื่อนตัวของเสี่ยหนูผลักดันใบกระท่อมให้เป็นใบกระท่อมเสรีอยากจะเคี้ยวอยากจะดื่มอันนี้ก็แล้วแต่ท่านเลยกันเพื่อนผ่านมาอีก1ปีกันเพื่อนในปีพ.ศ. 2565 กันเพื่อนตรงนี้เองกัญชาเสรีก็เกิดขึ้นกันเพื่อนอยากจะปูนอยากจะเมาอยากจะซอยอยากจะยำตรงนี้ก็แล้วแต่ท่านกันเพื่อนแถมให้ปลูกได้อีกบ้านละ6ต้นกันเพื่อนอยากจะปลูกอยากจะขายอยากจะค้ายังไงก็เรื่องของคุณกันเพื่อนตรงนี้เองเสี่ยหนูไม่ห้ามสายปูนสายเขียวตรงนี้ดีอกดีใจกันเพื่อนเสี่ยหนูทำได้เสี่ยหนูทำดีกันเพื่อนถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบดำไม่ใช่นะผลงานชิ้นโบแดงของเสี่ยหนูกันเลยทีเดียวในจังหวะนี้เองกันเพื่อนเหมือนข้อซ้ำกำซัดหลังจากสร้างผลงาน2ผลงานหลักๆนั่นก็คือใบกระท่อมกับกัญชาปรากฏว่ามันเป็นช่วงโควิดพอดีกันเพื่อนเสี่ยหนูก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมันรับผิดชอบโดยตรงเกี่ยวกับสุขภาพประชาชนคนไทยกันเพื่อนจังหวะนี้ก็มีนักข่าวกันเพื่อนไปถามเสี่ยหนูว่าจะเอายังไงดีกับอาการโควิดกับวิกฤตโควิดกันเพื่อนตัวของเสี่ยหนูเขาก็ตอบออกไปโควิดก็แค่ไข้หวัดกันเพื่อนมันจิ๊บจ้อยหมอยเด็กลักษณะเป็นแบบนั้นไป จิ๊บจิ๊บสำหรับเขากันเพื่อนประชาชนไม่ต้องตระหนกตกใจไม่ต้องแตกตื่นหลังจากเสี่ยหนูให้สัมภาษณ์นักข่าวกันเพื่อนผ่านไปไม่ถึงเดือนตรงนี้เองประชาชนล้มตายเป็นเบื่อกันเพื่อนแถมติดโควิดกันเป็นแสนกันเพื่อนชาวบ้านร้านตลาดถึงกับหยุดงานกันเพื่อนประชาชนไม่กล้าออกไปค้าขายเสี่ยหนูถูกด่ายับกันเลยทีเดียวกันเพื่อนไอชิบหายในบอกว่าเป็นแค่ไข้หวัดบางคนชีช้ำกระหล่ำปีหนักกว่าเดิมเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นรัฐบาลของลุงตู่ไม่ได้มีการวางแผนตัวของเสี่ยหนูที่รับผิดชอบเกี่ยวกับสาธารณสุขตรงนี้เองไม่ได้มีการวางงานกันเพื่อนไม่มีการสำรองกันเพื่อนไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์หรือว่าหน้ากากอนามัยทำให้2สิ่งนี้ราคาขึ้นพรวดพรวกันเพื่อนหน้ากากอนามัยจากกล่องละ100จากกล่องละ50กลายเป็นกล่องละ700-800แอลกอฮอล์ลิตรละเป็นพันกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปประชาชนคนจนไม่มีใช้กันเพื่อนตรงนี้เองเสี่ยหนูถูกสาวกันเพื่อนชิบหายกันเลยทีเดียวกันเพื่อนก่อนหน้านั้นสร้างผลงานอย่างดิบดีกันเพื่อนอุตสาหใบกัญชาอุตสาหใบกระท่อมถูกกฎหมายพอมาดอกโควิดตรงนี้เองเสียคะแนนนิยมกันเพื่อนเสี่ยหนูเขาก็ถูลู่ถูกังกันเพื่อนถือว่าแผนนี้เองไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่แต่ก่อนจะจบสมัยแต่ก่อนที่ลุงตู่จะลาไกลก่อนที่แกจะหมดวาระตรงนี้เองเสี่ยหนูได้ทิ้งไพ่ใบสุดท้ายกันเพื่อนนั่นก็คือการแจกเงินอสมกันเพื่อนเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นอสมทำงานหนักช่วงโควิดเขาก็เลยขึ้นเงินเดือนให้กับอสมกันเพื่อนเสี่ยหนูทำดีเสี่ยหนูทิ้งท้ายกันเพื่อนอสมก็ดีอกดีใจที่ได้เงินขึ้นที่ได้เงินเยอะกันเพื่อนถือว่าเป็นผลงานทิ้งทวนของเสี่ยหนูในยุครัฐบาลลุงตู่กันเพื่อนหลังจากนั้นลุงตู่ก็หมดวาระกันเพื่อนจนกระทั่งปีพ.ศ. 2566 กันเพื่อนจังหวะนี้มีการเลือกตั้งใหม่อีกหนึ่งรอบกันเพื่อนปรากฏว่าก่อนหน้านั้นกันเพื่อนพรรคอนาคตไกลไม่ใช่นะพรรคอนาคตใหม่ของคุณทานและนอนธนาธรกันเพื่อนเขาถูกยุบพรรคกันเพื่อนเนื่องจากว่าตัวของคุณธนาธรเขาไปถือหุ้นกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นหุ้นสื่อก็เลยถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ามีความผิดกันเพื่อนตัวของคุณธนาธรถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง10 ปีกันเพื่อนส่วนสมาชิกพรรคตรงนี้มาตั้งพรรคใหม่ชื่อว่าพรรคก้าวไกลกันเพื่อนแล้วก็มีการแข่งขันในสนามเลือกตั้งในปีพ.ศ. 2566 กันเพื่อนพรรคก้าวไกลมีการเปลี่ยนหัวหน้าพรรคกันเพื่อนกลายเป็นคุณพิธากันเพื่อนนายกรถแห่ไม่ใช่นะตรงนี้เองเป็นหัวหน้าพรรคของพรรคก้าวไกลกันเพื่อนมีการแข่งขันเลือกตั้งกันอย่างดุเดือดกันเพื่อนปรากฏว่าเสี่ยหนูมาดีเหมือนเก่าเหมือนเดิมกันเพื่อนรอบนี้เองเขาได้สสมาประมาณ70ที่นั่งกันเพื่อนส่วนพรรคก้าวไกลตรงนี้มาเป็นอันดับหนึ่งกันเพื่อนได้สสมาประมาณ150กว่าเสียงกันเพื่อนส่วนพรรคเพื่อไทยกันเพื่อนจังหวะนี้มีการเสนอแคนดิเดตนายกนั่นก็คือคุณเศรษฐาทวีสินให้เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยกันเพื่อนได้มาประมาณ147เสียงกันเพื่อนแม้ว่าพรรคก้าวไกลจะได้เสียงมากก็ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้กันเพื่อนเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นตัวของลุงตู่แกวางงานไว้กันเพื่อนแกเขียนรัฐธรรมนูญปี 60 กันเพื่อนบอกว่าต้องใช้เสียงสวในการเลือกนายกกันเพื่อนตรงนี้เองสวตัวของลุงตู่แกก็เลือกมากับมือดังนั้นก็เลยไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเลือกพรรคก้าวไกลกันเพื่อนนำโดยพิธาแถมตัวของพิธาเองยังมีความผิดกันเพื่อนเกี่ยวกับการหาเสียงพาดพิงมาตรา 112 2 กันเพื่อนมีการบอกว่าจะล้มเลิกมีการบอกว่าจะแก้กฎหมาย ตรงนี้เองก็เลยทำให้พิธาต้องจรรีออกจากการเมืองกันเพื่อนถูกตัดสิทธิ์เช่นเดียวกันพรรคก้าวไกลถูกยุบกันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนเป็นพรรคประชาชนกันเพื่อนหลังจากความวิลุงตุงนางครั้งนี้เกิดขึ้นความแน่นอนทางการเมืองก็เปลี่ยนที่กันเพื่อนก่อนหน้านั้นพรรคเพื่อไทยกันเพื่อนเคยเป็นฝ่ายค้านกับพรรคก้าวไกลกันเพื่อนจับมือกันสู้รบกับลุงตู่ปรากฏว่าพอเกิดความอีลุงตุงนางตรงนี้พรรคเพื่อไทยเปลี่ยนไปกันเพื่อนฉีก MOU ดังคั่วกันเลยทีเดียวกันเพื่อนตัวของพรรคเพื่อไทยไปจับมือกับกลุ่มของลุงตู่แต่ตอนนี้เองลุงตู่แกบ่อยู่แล้วกันเพื่อนแกวางมือไปแล้วกันเพื่อนเหลือแต่ลูกสมุนของแกมารวมกับพรรคเพื่อไทยกันเพื่อนจังหวะนี้เองแม้ว่าตัวของเสี่ยหนูพรรคภูมิใจไทยจะเคยเป็นไม้เบื่อไม้เมากับพรรคเพื่อไทยมาก่อนกันเพื่อนเคยหักกันมาก่อนครั้งเก่าอดีตคราวหลังกันเพื่อนแต่ตัวของเสี่ยหนูดันอ้างกันเพื่อนบอกว่าพรรคประชาชนหรือว่าพรรคก้าวไกลในอดีตมีการหาเสียงเกี่ยวกับมาตรา 112 กันเพื่อนอยากจะแก้กฎหมายข้อนี้ตัวของเสี่ยหนูเขารับไม่ได้กันเพื่อนขอเป็นรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยดีกว่าปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยให้อภัยกันเพื่อนก่อนหน้านั้นเคยขัดแย้งกันกันเพื่อนแต่ตอนหลังมาต้องรวมกันกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของทักษิณกันเพื่อนเห็นว่าเพื่อไทยมีอำนาจกลับมาอีกหนึ่งรอบหนึ่งคราเนื่องจากว่าตัวของเศรษฐาทวีสินตรงนี้ได้รับการรับเลือกเป็นนายกคนที่30ของไทยกันเพื่อนตัวของทักษิณแกก็เลย landing กันเพื่อนขี่เครื่องบินเจ็ตมาเลยทีเดียวมาลงที่เมืองไทยในวันที่22สิงหาคมปีพ.ศ. 2566กันเพื่อนตรงนี้เองแกมารับจบรับเจกันเพื่อนเนื่องจากว่าแกได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษเยอะเหลือเกินไปดีลกับใครมาอันนี้ผมไม่แน่ใจกันเพื่อนหนีไปตั้ง17ปีตัดสินใจกลับมาอีกทีตอนเพื่อไทยมีอำนาจกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของทักษิณแกก็เข้าไปอยู่ที่ชั้น14ของโรงพยาบาลตำรวจในจังหวะนี้เองคุณเศรษฐาทวีสินกันเพื่อนก็มีการมอบของรางวัลพิเศษให้กับเสี่ยหนูกันเพื่อนก็เลยยกตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้กับเสี่ยหนูกันเพื่อนเป็นของสมน้ำหน้าคุณเนี่ยไม่ใช่นะเป็นของสมนาคุณที่มาร่วมรัฐบาลด้วยกันกันเพื่อนตัวของเสี่ยหนูก็ไปคุมผู้ใหญ่บ้านกำนันกันเพื่อนไปคุมผู้ว่าไปคุมนายอำเภอเข้าทางเสี่ยหนูกันเลยทีเดียวกันเพื่อนปรากฏว่าวันดีคืนดีกันเพื่อนคุณเศรษฐาทวีสินกันเพื่อนดันไปแต่งตั้งคนที่ไม่เหมาะสมกันเพื่อนมีราคีตรงนี้เองมาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีก็เลยถูกศาลรัฐธรรมนูญสอยล่วงกันเพื่อนไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้หลังจากนั้นพรรคเพื่อไทยก็เลยส่งนายกอุ๋งอิ๋งกันเพื่อนมาเป็นนายกรัฐมนตรีกันเลยทีเดียวแทนคุณเศรษฐาทวีสินในจังหวะนี้เองเสี่ยหนูออกลูกฉลาดกันเพื่อนเขาได้เพิ่มเงินเดือนให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านกันเพื่อนสร้างกระแสสร้างเรตติ้งกันเลยทีเดียวปรากฏว่าตัวของเสี่ยแมวกันเพื่อนซึ่งตอนนั้นเองพ้นโทษออกมากันเพื่อนตอนนั้นเองแกพักโทษออกมาหลังจากอยู่ที่ชั้น14ของโรงพยาบาลตำรวจมา6เดือนกันเพื่อนตัวของเสี่ยแมวมองว่าเสี่ยหนูกันเพื่อนในอนาคตอาจจะเป็นคู่แข่งคนสำคัญตัวของเสี่ยแมวก็เลยวางงานกันเพื่อนอยากจะให้เสี่ยหนูสละเรือกันเพื่อนยึดกระทรวงมหาดไทยมาเป็นของเพื่อไทยให้เสี่ยหนูไปอยู่กระทรวงอื่นกันเพื่อนไปอยู่กระทรวงของแก่งกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไป ตัวของเสี่ยแมวอยากได้กระทรวงมหาดไทยมาดูแลเองเพื่อนสร้างความไม่พอใจให้กับเสี่ยหนูกำลังมีกระแสกำลังมีเรตติ้งกับกำนันผู้ใหญ่บ้านลักษณะแบบนี้เขาไม่ยอมเพื่อนเสี่ยหนูก็เลยแตกหักกับเพื่อไทยอีกหนึ่งรอบเพื่อนปรากฏว่าในจังหวะนี้เองเพื่อนเพื่อไทยเหมือนข้อซ้ำกำซัดกันเพื่อนมีคลิปหลุดของฮุนเซนกับตัวของนายกอุ๋งอิงออกมาในวันที่ 18 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2568 กันเพื่อนเสี่ยหนูก็เลยสละเรือกันเพื่อนโดยอ้างว่าเขาไม่สามารถร่วมรัฐบาลกับอุ๋งอิงได้อีกต่อไปกันเพื่อนนายกคนนี้ทำตัวไม่เหมาะสมเสี่ยหนูก็เลยสละเรือไปอยู่ฝ่ายค้านกันเพื่อนร่วมกับพรรคประชาชนโดยอ้างว่าเขาไม่พอใจที่ตัวของนายกอุ๋งอิงไปคุยกับฮุนเซนแต่ความจริงแล้วมันคือการแบ่งเค้กกันไม่ลงตัวกันเพื่อนเสี่ยแมวอยากได้มหาไทยแต่เสี่ยหนูไม่ยอมเสี่ยหนูก็เลยชิงกันเพื่อนสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองเนื่องจากว่าตอนนั้นเองนายกอุ๋งอิงของพรรคเพื่อไทยกระแสกำลังตกกระแสกำลังหายกันเพื่อนลักษณะแบบนี้เสี่ยหนูบอกไปดีกว่าอยู่ไปก็ชีช้ำกระหล่ำปีกันเพื่อนจนกระทั่งในวันที่ 29 สิงหาคมปีพ.ศ. 2568 กันเพื่อนศาลรัฐธรรมนูญก็ออกนั่งบัลลังก์วินิจฉัยเรื่องราวของนายกอุ๋งอิงกันเพื่อนที่มีคลิปหลุดไปคุยกับฮุนเซนตรงนี้เองศาลรัฐธรรมนูญมองว่าผิดจริงกันเพื่อนหลังจากนั้นก็สั่งให้นายกอุ๋งอิงพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทันทีกันเพื่อนปิวละล่องเป็นลูกนุ่นกันเลยทีเดียวกันเพื่อนจังหวะนี้เองก็เลยเกิดการช่วงชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนมันเป็นโอกาสมันเป็นจังหวะเฉิดฉายของเสี่ยหนูกันเพื่อนเนื่องจากว่าเสี่ยหนูก่อนหน้านั้นเขาวางเกมมา2ชั้นกันเพื่อนหักกับพรรคเพื่อไทยแล้วก็มาอยู่กับพรรคประชาชนจับมือกันในฐานะของพรรคฝ่ายค้านกันเพื่อนเนื่องจากว่าตอนนี้เองมันไม่มีเงื่อนไขใช้เสียงสวมาเลือกนายกอีกต่อไปใช้เสียงสสเพียวๆกันเพื่อนลักษณะแบบนี้ก็เข้าทางเสี่ยหนูกันเพื่อนพรรคเพื่อไทยก็ส่งอาจารย์ชัยเกษมมาเป็นแคนดิเดตนายกกันเพื่อนส่วนพรรคภูมิใจไทยก็ส่งเสี่ยหนูกันเพื่อนตัวแปรสำคัญนั่นก็คือพรรคประชาชนกันเพื่อนพรรคประชาชนเขาตั้งเงื่อนไขกันเพื่อนถ้าหากเขายกมือให้ใครเป็นนายกต้องมีการแก้รัฐธรรมนูญกันเพื่อนหลังจากนั้นภายใน4 เดือนให้มีการยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งใหม่กันเพื่อนปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยออกแนวเก้ๆกังๆกันเพื่อนเหมือนไม่กล้าตัดสินใจไม่อยากรับปากไม่อยากรับคำของพรรคประชาชนกันเพื่อนแต่พรรคภูมิใจไทยกันเพื่อนตบบ่าเบาๆบอกเราเป็นฝ่ายค้านด้วยกันมาก่อนกันเพื่อนตรงนี้อยากได้อะไรเดี๋ยวพี่หนูจัดให้กันเพื่อนตัวของพี่หนูก็เลยไปเซ็น MOA กันเพื่อนตรงนี้เองเป็นสัญญาใจกันเพื่อนบอกภายใน4 เดือนยุบสภาแน่นอนกันเพื่อนมีการแก้กฎหมายบ้างนิดๆหน่อยๆหลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกทีเลือกตั้งใหม่กันเพื่อนพรรคประชาชนเหมือนไม่มีตัวเลือกกันเพื่อนจะเลือกพรรคเพื่อไทยตรงนี้ก็ไม่มั่นใจก็เลยตัดสินใจมาสนับสนุนเสี่ยหนูกันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีการเลือกนายกกันเพื่อนในวันที่ 5 กันยายนปีพ.ศ. 2568 ปรากฏว่าตัวของเสี่ยหนูกันเพื่อนอนุทินชาญวีรกุลจากพรรคภูมิใจไทยเขาชนะพรรคเพื่อไทยกันเพื่อนนำโดยอาจารย์ชัยเกษมตรงนี้เอง311 เสียงต่อ 152 เสียงกันเพื่อนตัวของเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกุลจากพรรคภูมิใจไทย ก็เลยกลายเป็นว่าที่นายกคนต่อไปคนที่ 32 ของไทยกันเพื่อนนี่คือเส้นทางของเสี่ยหนูกันเพื่อนเส้นทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบกันเพื่อนแต่โรยด้วยใบกัญชาไม่ใช่นับยอกยอกเส้นทางนี้เขาไม่ธรรมดากันเพื่อนปูทางมาดีสลับขาหลอกในหลายจุด สุดท้ายท้ายสุดเขาก็ทำสำเร็จกันเพื่อนกลายเป็นว่าที่นายกของไทย กลายเป็นหัวเรือใหญ่ของประชาชนคนไทยกันเพื่อน หลังจากนี้ไปเขาจะนำพาประเทศไปทางไหนตรงนี้เราต้องติดตามกันต่อไปกันเพื่อน ดูกันต่อไปดูไปเรื่อยๆกันเพื่อนก็ได้แต่หวังว่าตัวของเสี่ยหนูจะทำตามสัญญา 4 เดือนยุบสภาพาประชาชนคนไทยกลับมายิ้มแฉ่งกลับมายิ้มหวานอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนเพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม